ยมบาลก็คือเราเนี่ยแหละ เจ้ากรรมนายเวรก็คือเราเนี่ยแหละเราไปทำกรรมมันได้ไหม ใครจะไปรู้ พญายมพบาลนั่นนะรู้เจ้ากรรมนายเวรก็คือเราเนี่ยแหละ เราก็ได้รับกรรมรับเวร อุทิศส่วนกุศลไปให้ ส่วนผู้ที่เขา ถูกฆ่าถูกตีถูกทำลายถูก เป็นกรรมเป็นเวรอยู่ ผู้เรานี่แหละไปทำลายเขาเป็นกรรมเป็นเวร นายเวรก็อยู่นี่ เจ้ากรรมก็คือเขา นายเวรก็คือเรา เจ้ากรรมนายเวรมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่อื่น ให้พากันเข้าใจเด้อพระนิพพานนั้นแบ่งออกเป็นสองอย่างสอุปธิเสสนิพพานเป็นภาษาบาลี นิพพานที่ยังมีกิเลสเหลืออยู่ ยังดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ไม่สิ้นเชิง เห็นพระนิพพานแล้วจิตตกกระแสพระนิพพานแล้ว จิตตกกระแสโลกุตระแล้วยังไม่ถึงโลกุตระ ท่านเรียกว่าสะอุปธิเสสนิพพานนิพพานตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีเกิดอีกอยู่พวกนี้ ยังไปอีกอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงแล้ว อันนี้ยังไม่สิ้นเชิง ตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคาพระอนาคา ยังดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ไม่สิ้นเชิง ยังมีเกิดอยู่ ใจก็ยังมีเกิดอยู่ขันธ์ห้าก็เกิดดับอยู่ อารมณ์ก็มีเกิดอยู่ นะยังดับไม่ได้หมด ยังไม่สิ้น จิตตกกระแสโลกุตระนั่น ฟังออกไหมล่ะ จิตตกกระแสพระนิพพาน เหมือนกับ ขอนไม้ ลอยอยู่ใน ลำธารในห้วยตกอยู่ในห้วยแล้ว น้ำพัดไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆก็ไปตกถึงทะเล เมื่อไปถึงทะเลจึงว่าจะเป็นอุปาทิเสสอนุปาทิเสสนิพพานเนี่ย พากันฟังเข้าใจพระก็ได้ได้ยินสักเดียวว่าอย่างนี้ เวลานั้นแล้วก็ให้เข้าใจ พวกโยมก็เหมือนกันแม่ชีแม่พราหมณ์เรานั่นนะ นิพพานตั้งแต่มีชีวิตอยู่ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ยังไม่สิ้นเชิง ยังมีเกิดมีตายอยู่อีก ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป แต่ ถ้าสุดท้าย ใจจะขาดเรา ดับได้นะ ก็ไปเลยนะ อันนี้ ตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่าเรายังไม่ถึงพระอรหันต์ ก็เพียงแต่ว่า ดับได้ชั่วครู่ชั่วคราว ตาเห็นรูปก็ยังตกตะลึงอยู่ ตกตะลึงอยู่ ใจเต้นปั๊บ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 ขึ้นแล้วล่ะ เห็นรูปงามๆผู้หญิงก็เห็นผู้ชายหล่อๆก็เต้นปั๊บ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  มันเป็น แต่ยังไม่เอาดอกแต่ว่าตัว <laughs> ตกตะลึง ท่านเรียกว่าอะไรล่ะ อุทธัจจะ อุทธัจจะ ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านรำคาญใจในนิวรณ์ธรรมห้านะอุทธัจจะความทึ่ง ความตกตะลึงอยู่ยังมีอยู่ ยังไม่ขาดปั๊บ เนี่ย อันนี้ พระโสดาบันสกิทาคาก็ยังตกตะลึงทึ่งอยู่ นะ แต่ก็ไม่เอาดอกเห็นแล้วก็ มันสติไม่พอก็เลยตกตะลึง อันนี้เรียกว่า ยังมีเกิดมีดับอยู่ ถ้าสุดท้ายพระโสดาบันก็เหมือนกัน ถ้าตอนใจอย่าขาดสติพอ ละ สักกายทิฏฐิ ละมิจฉาทิฏฐิได้ ตอนนั้นแหละไม่กลับมาอีกแล้ว ชาติสุดท้ายพระโสดาบันชาติสุดท้าย นะ ตอนนี้ยังมีอยู่ยังมีเกิดมี ตายอยู่ ยังไม่สิ้นเชิง ถ้าสิ้นเชิงก็ไปถึงพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงคือพระอรหันต์ ให้พากันเข้าใจอย่างนี้พระนิพพานมันก็มีเท่านี้นะใครจะไปพระนิพพานทาง ไหนก็เหมือนกัน ก็มีแค่นี้มี อนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ ก็ดับได้แล้ว ตายไปก็เป็นนิพพานสุข มีชีวิตอยู่ก็เรียกว่านิพพานดิบ ไม่ใช่จะมาทำไม่ได้ไม่เห็น มาทำเอามันได้มันเห็นหมดนั่นแหละ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปสกิทาคาอนาคานี่เรียกว่าอนุตอุปาทิเสสนิพพาน ดับยังไม่สิ้นเชิง ขึ้นไปถึงพระอรหันต์จึงเรียกอนุปาธิ ดับอุปธิได้แล้ว สงัดจากขันธ์ห้าแล้วเนี่ยอนุปาธิเสสนิพพาน เรียกว่าสงัดขันธ์ห้าจากขันธ์ห้าอุปธิเสสะ อนุปาธิเสสะ นั่นนะ อุปธิวิเวก สงัดจากขันธ์ห้าได้ ไม่ดับขันธ์ห้าได้หมดแล้ว ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วอันนี้ต้องเข้าใจนะ นั่งอยู่นี่พวกเราก็เหมือนกันไม่มาปฏิบัติก็มีโอกาสถ้ามาปฏิบัติศึกษา ขึ้นไปเรื่อยๆรักษาศีลนั่นนะ ศีลเป็นอธิศีล ศีลยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่าอธิศีล คือศีลห้าโยม บวกศีลกุศลกรรมบท10อธิศีลศีลใน อริยมรรค ศีลกุศลกรรมบท10นั่นแหละเรียกว่าอธิศีล ศีลที่ยินดีพอใจของพระอริยะทั้งหลาย ต่อไปก็อธิจิตนี่มันก็ง่ายๆก็อธิจิต ทำจิตให้สงบ ให้สงบ ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนไปถึง สงบยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่าอธิจิตจึงไปถึงอัปปนา ฌาน อัปปนาสมาธิ เรียกว่าอธิจิต ได้ฌานสี่ อัปปนาฌาน อัปปนาสมาธิ เรียกว่าอธิจิต อธิปัญญา ง่ายๆแค่นี้ ปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ปัญญารู้เท่าสังขาร นี่สังขารก็คือก้อนสกลกายของเรานี่ กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารนี่ นั่งอยู่นี่ กายว่าใจใจ จิตรู้เท่าสังขารคือยอดแห่งวิชา ดับสังขารได้ สังขารก็คือขันธ์ห้ากายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนยชาภิสังขาร จิตรู้เท่าสังขารคือยอดแห่งวิชา เท่ากับดับขันธ์ห้าได้ นี่เรียกว่าอธิ ปัญญา ปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ได้เกิดปัญญานั่งอยู่เฉยๆมันไม่เกิดนะ ต้องค้นทุกวันทุกคืน ถ้าเราปัญญาไม่เฉียบขาดไม่เด็ดขาดไม่มีสมาธิอบรม ปัญญาให้แห้งมันก็เห็นยาก ต้องอบรมจิตเจ้าของทุกคืนต้องถอดกายออกมาดู ถอดจิตออกมาดูนามสี่นั่น นามสี่นั่นคือกิริยาอาการของจิต ไม่ใช่จิต กิริยาอาการของจิต กิริยาอาการของกาย นั่น มันต้องเข้าใจอย่างนี้ ผู้ที่ท่านผ่านไปแล้วก็เพียงแต่เป็นกิริยาอาการของกายอาการของจิต ทำบุญก็ไม่เป็นบุญทำบาปไม่เป็นบาปจิตอยู่นอกธาตุเนื้อขันธ์นั่น เราดับขันธ์ห้าได้แล้ว มันไม่อยู่ไกลขันธ์ห้าก็คือเรานี่แหละกายก็อยู่นี่ วาจาก็อยู่นี่ใจก็อยู่นี่ สังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งจิตรู้เท่าสังขารคือยอดแห่งวิชา เราก็ดับสังขารได้เข้าสู่พระนิพพาน เรียกว่าอธิปัญญา มันบ่ยาก ถ้าอยู่บ้านมันก็ไม่มีเวลาทำ ถ้าออกมาอย่างนี้ก็มีเวลามีโอกาสให้เจ้าของ แล้วก็ได้ฟัง ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติผ่านไปแล้ว ท่านมาพูดให้ฟัง เราไปอ่านหนังสือก็ได้ยินอยู่อธิศีลแม่นศีลอีหยังหนอ ใช่ไหม ศีลอีหยังหนอเพื่ออธิศีลนั่นน่ะ จังไหนสิได้น้ำเพิ่น จังจะเห็นน้ำเพิ่น ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาบอกมันจะรู้ยังไงอธิศีล ไปหาคนเอาที่ละ อยู่พระไตรปิฎกอยู่ พจนานุกรม อธิศีลอธิจิต นี่อธิจิตคือยังไงจิตละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นธรรมชาตินะ นั่นอธิจิต เป็นอัปปนาฌานอัปปนาสมาธิจนไปถึงรูปอรูปฌาน ฌานสมาบัติ8ท่านเรียกว่าอธิจิต นะ อธิปัญญาก็อย่างพูดให้ฟังเด้อ ลูกหลานผู้มาก็ให้ ญาติพี่น้องผู้มาก็ให้เข้าใจ ได้ยินได้ฟังแล้วก็อยาก สนใจก็ออกมา อยากเห็นพระนิพพาน มันมีอยู่ทั่วทั่วทุกตัวเรานั่นแหละขันธ์ห้าก็นั่งอยู่นี่ละ สังขารก็นั่งอยู่นี่ละกายก็นั่งอยู่นี่วาจาก็นั่งอยู่นี่ใจก็นั่งอยู่นี่ รูปฌานรูปธรรมนามธรรมก็นั่งอยู่นี่รูปฌานก็อยู่ในนี่อรูปฌานก็อยู่ในนี่ มันไม่อยู่ที่ไหน อยู่ในตัวเราหมดทุกอย่าง อยู่ในขันธ์ห้านี่แหละแต่เราไม่เห็นขันธ์ห้ามันปิดบังอยู่อย่างมิดชิดให้เข้าใจอย่างนี้ เจตนา หังภิกขเวกัมมังวดามิ เจตนาจะทานแล้ว หากยังไม่ถึงมือผู้รับ มีหมาคาบไปกินก่อน มีอีกามาขโมยไปกินก่อน จะได้ไหมล่ะบุญ ได้ไหม ได้คือเก่าเพราะเจตนาแล้ว แต่ส่วนหมาตายไปก็ไปเป็นเปรตเพราะไปลักของเขา อีกาตายไปก็เป็นเปรตเพราะมันลักของเขาไปกินก่อน เขาจะเอามาถวายพระใส่บาตรใส่จังหัน ให้เข้าใจอย่างนี้นะ ได้แล้ว ทีนี้ ก็พูดให้เข้าใจแล้วเรื่องทาน อย่างศีล ทานศีลก็ได้เป็น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ทานนี่ก็เนรมิตได้ไม่ได้หายไปไหนนะเอาทานอุทิศไปให้พ่อให้แม่แล้วเราก็ได้เหมือนกัน ได้ยินไหมล่ะได้เหมือนกัน เมื่อเรา นึกถึงผลทานทีไรก็อิ่ม อิ่มทิพย์เคยได้ยินไหม อิ่มทิพย์นี่อิ่มขึ้นมา ไม่ได้ทำอะไรนึกถึงเท่านั้นเนรมิตได้เนรมิตคือคิดถึงผลของทานเท่านั้น อิ่มทิพย์ขึ้นมาเลย อิ่มอกอิ่มใจสบาย ปลื้มใจปีติขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าอิ่มทิพย์ ขึ้นไปสวรรค์ก็เนรมิตได้ อยากกินอะไรอยากใช้อะไรก็เนรมิตคิดถึงก็ได้ขึ้นมาทันที หรือไปเกิดอีกภพใหม่ชาติใหม่ อันนี้แหละธรรมะ จะจัดสรรให้เรา ธรรมะสมบัติ สมบัติของใจ ธรรมะจะจัดสรรให้เราคือใจนี่แหละ จะจัดสรรให้เราเป็นคน ไม่อดไม่อยากเป็นคนร่ำคนรวยมีอยู่มีกิน เพราะกุศลผลทานที่ทำไว้แต่ชาติเก่าปางก่อนเขาเรียกว่าบุพเพกตปุญญาตา บุญที่เราสร้างไว้แต่ชาติเก่าปางก่อน ให้เข้าใจอย่างนี้นะ ต้องได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ก็ต้องอาศัย ที่ทำบุญทำทานด้วย มันต้องผสมกัน ผู้ให้กับผู้รับ ผู้ให้ก่อนให้ ก็มีใจ ศรัทธาเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเราให้เราต้องได้บุญแท้ๆขณะให้อยู่ ก็มีกิตติมีจิตปีติรื่นเริงเบิกบานอยู่ เนี่ยผู้ให้ ให้ไปแล้ว อย่าอะไรอาวรณ์นะ ท่านไปแล้ว โอ้ยเสียดายเอาไปท่านวัดนั่นเสียดายเอาไปให้ลูกไปโรงเรียน เสียดายเอาไปให้เมียไปซื้อของหลานไปซื้อของใช่ไหมล่ะนี่เขาเรียกว่า อาลัยอาวรณ์ศรัทธาหัวเต่าไม่เต็มที่อันนี้ ได้ว่าหลายบ่เต็มที่ ถ้าเด็ดขาดมาเลยเนี่ย ก่อนให้ขณะให้ให้ไปแล้วอย่าอาลัยอาวรณ์อีกนี่ ผู้รับ ก็ต้องเป็นผู้กำลังปฏิบัติอยู่กำลังปฏิบัติอยู่มลภาอยู่เนี่ย นั่งสมาธิทุกคืนใช่ไหม ภาวนาทุกคืนกำลังปฏิบัติเพื่อออกจาก ความโลภความโกรธความหลง นี่ ผู้รับ หรือผู้ที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้ว ทานที่ครบองค์หก มีอานิสงส์กว้างใหญ่ไพศาลเปรียบเสมือนน้ำในทะเลมหาสมุทร ไม่มีใครจะหยั่งได้วัดได้ว่าเท่านั้นคิวเท่านี้ลิตร มากถึงขนาดนั้นนะ ถ้าครบองค์หก ให้พากันเข้าใจได้